ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao Rin นะครับ บรรยากาศถนนหนทางนะครับถนนกาญจนาภิเษกนะ ออกมาจาก กาญจนาภิเษกซอยสี่นะครับ หมู่บ้านดีเค จะไปที่ พระรามสองนะครับ วันนี้ ขับแก๊ปนะครับรับงานแล้วนะครับหนึ่งงาน จากบางบอนไป
อีก สองร้อย เมตร เบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนพระรามที่สอง
ไปหัวหมากรามคำแหงนะครับ ก็ไปไกลเหมือนกันนะสามสิบ สามสิบสี่กิโลนะ ระยะทางนะครับ สามสิบเจ็ดนาที สามร้อยยี่สิบบาทนะครับเที่ยวนี้ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่านะ ในนี้มันบอกว่า
อีกเก้าสิบเมตรเบี่ยงซ้าย
สามสิบเจ็ดนาทีถึงนะครับ ถ้าเราไปถึงตามกำหนดนะสามสิบเจ็ดนาที ได้สามร้อยกว่าบาทนี่ก็ ก็ถือว่า ครึ่งชั่วโมงนี่ก็ได้เยอะนะ ครึ่งชั่วโมงนี่ได้สามร้อยกว่าเลย ครับแก๊ปนะครับ
อีก หกสิบ เมตร เบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนพระรามที่สอง
ก็ต้องไปขึ้นทางด่วนนะครับเพราะว่า มันอยู่คนละฝั่งเลยนะ
อีก หนึ่งร้อยเมตรเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระรามที่สอง
รามคำแหงกับ พระรามสองเนี่ย ใครที่จะไปสมุทรสาครนะครับ บนขวาไปนะครับ นี่ เบียดกันอยู่ดังด้านขวานะครับไปสมุทรสาครสแกงามนะครับ มาทางนี้ก็จะไปทางดาวคะนอง
ตรงไปเรื่อยๆอีก สี่ร้อย เมตร จากนั้นใช้ทางต่างระดับถนนพระรามที่สองทางขวา
ก็เดี๋ยวรีวิวถนนพระรามสองให้พี่น้องดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อีกหนึ่งร้อยเมตรใช้ทางต่างระดับฝั่งขวาจากนั้นอีก แปดสิบ เมตร ใช้ทางร่วมฝั่งขวา เข้าสู่เลนสำหรับขวาสุดจากนั้นอีก แปดสิบ เมตร ใช้ทางต่างระดับฝั่งขวา ใช้ทางร่วมฝั่งขวาเข้าสู่ถนนพระรามที่สอง
วันนี้ก็น่าจะมีฝนนะครับวันนี้
ตรงไปเรื่อยๆบนถนนพระรามที่สองอีกเจ็ดกิโลเมตร
ดูพยากรณ์เขาบอกมีฝนประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของพื้นที่กรุงเทพนะ ไม่รู้ว่าจะตก ที่ไหนมั่งนะครับ ก็ดูรถดูถนนนะครับดูการจราจรในกรุงเทพมหานครนะครับ กับช่อง Bao Rin นะครับ นำมาฝากกันเป็นประจำนะครับกับ ถนนพระรามสองนะ อัปเดตให้พี่น้องดูกันนะครับความคืบหน้าการก่อสร้าง ก็จะไปขึ้นทางด่วนนะครับที่ด่านดาวคะนองนะ ขึ้นสะพาน พระรามเก้านะครับไปลงพระรามเก้านะ ขึ้นสะพานพระรามเก้าไปลงถนนพระรามเก้านะครับ แต่ว่าอยู่คนละที่กันนะสะพานพระรามเก้ากับ ถนนพระรามเก้านะ วันพฤหัสบดีนะครับวันนี้
ใช้เลนขวาแล้ว
พฤษภาคมนะครับสองห้าหกแปด น่าจะเป็นประเทศเดียวในโลกนะครับที่ใช้พศ
ตรงไปเรื่อยๆบนถนนพระรามที่สองอีกห้ากิโลเมตร
นะครับ พศสองห้าหกแปดนะครับของไทยนะครับที่ไม่เหมือนใคร ประเทศลาวประเทศเขมรหรือพม่าอะไรพวกนี้นี่ เขาน่าจะใช้คศนะครับ สองพัน สองพันยี่สิบห้านะ อย่างที่ลาวอย่างนี้นะเขาก็ใช้คศสองพันยี่สิบห้านะครับ ที่ไทยนี่ใช้พศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ ล้ำหน้าจากประเทศ <laughs> อื่นๆไป ห้าร้อยปีนะครับ อีกไม่นานนะครับเราก็จะได้ใช้เลนขวากันแล้วนะครับนี่ เขาก็จะ คืนผิวจราจรด้านเลนขวาสุดนะครับให้ ตอนนี้กำลังทำ แนวกั้นอยู่นะครับ ส่วนตรงกลางก็เป็นร่องน้ำนะครับเหมือนเดิม
ตรงไปเรื่อยๆบนถนน
ร่องน้ำที่ รอรับน้ำมาจากด้านบนนะครับ เวลาฝนตกนะ จากกาญจนาภิเษกนะครับมาที่พระรามสอง จะไปขึ้นทางด่วนนะครับด่านดาวคะนอง ไม่ขึ้นทางด่วนก็ มันก็ได้นะครับแต่ว่า มันจะต้องเจอรถติดแล้วก็เสียเวลานะ มันอยู่ไกลมากนะครับ สามสิบกว่ากิโลนะ สำหรับกรุงเทพมหานครนี่แค่ยี่สิบกิโลนี่ก็ถือว่าไกลแล้วนะครับ รถติดเสียเวลานะ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ค่าทางด่วนก็ประมาณห้าสิบบาทนะครับ เราก็บางบางบางเที่ยวเราก็ออกเองนะ เพื่อความรวดเร็ว จะได้เสร็จไวจะได้รับงานใหม่นะครับ บางเที่ยวก็ลูกค้าออกให้นะ ค่าทางด่วนเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่แถวบางมดนะครับ ก็ใช้ความเร็วอยู่ที่แปดสิบนะครับ แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ก็อาจจะขับเร็วนิดหนึ่งนะครับ <laughs> ทำเวลานะครับแต่ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องดูไปด้วยนะครับ การใช้รถใช้ถนนในกรุงเทพนะครับเราจะขับช้าๆ ก็ไม่ได้นะครับ จะขับเร็วเกินก็ไม่ได้นะครับก็ต้องไปตาม จังหวะของรถคันหน้านะครับ เห็นมีบางคันนะครับมาขับ เป็นทะเบียนรถไทยนะแต่ว่าอาจจะเป็น นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับเข้ามาเช่ารถขับ ในกรุงเทพนะ ขับช้ามากเลยนะขับอยู่เลนเนี่ยขับอยู่เลนกลางนี่แหละ
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวขวามุ่งสู่แยก
เราก็ไม่กล้าบีบแตรใส่นะครับเพราะว่ามันทะเบียนรถมันเป็น ทะเบียนรถกรุงเทพนะของไทยเราก็ไม่รู้ว่า บีบแตรใส่แล้วมันจะเกิดเรื่องหรือเปล่านะครับ
หนึ่งร้อยเมตร เลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
เราก็ต้อง แซงซ้ายมั่งแซงขวาไปมั่งนะครับเขาจะขับช้าก็ให้เขาขับไป บางทีอาจจะไม่ใช่คนไทยนะครับอาจจะเป็นต่างชาติเข้ามาเที่ยวแล้วก็ เช่ารถขับเองนะ เขาอาจจะไม่กล้าขับเร็วนะครับ
ลงไปเรื่อยๆอีกหกกิโลเมตร
บางประเทศนี่พวงมาลัยซ้ายนะขับทางขวา แต่บ้านเรานี่พวงมาลัยขวาขับซ้ายนะครับ ตรงไปก็บางปะแก้วนะครับสุขสวัสดิ์ ขึ้นทางด่วนนะครับ ออกขวามาทางนี้นะครับบนขวาไป ภาพก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับฝนก็ เมื่อเช้านี้ก็ตกมาแล้วรอบหนึ่งนะแถวบางขุนเทียน พอฝนหยุดตกก็มาล้างรถนะครับ พอล้างรถเสร็จก็ออกมา ก็เลอะเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ถ้าเห็นสภาพรถ มอมแมมแล้ว เอาออกมาขับนี่เราก็ รู้สึกว่ามัน มันดูไม่ค่อยดีนะครับเราก็ต้องเช็ดเช็ดล้างๆก่อนก่อนที่จะออกมาจากบ้านนะ ออกมาแล้วจะเลอะจะโดนฝนก็
ลงไปเรื่อยๆบนทางพิเศษเฉลิมมหานครอีกห้ากิโลเมตร
ก็ช่างมันนะครับแล้วค่อยไป ล้างใหม่ พรุ่งนี้เช้านะครับ ด่านดาวคะนองนะครับตรงนี้ ถ่ายให้ดูบ่อยนะครับ <laughs> ขึ้นทางด่วนนะครับบางทีก็บางบางจังหวะก็ไปถ่ายไปขึ้นทางด่วนด่านสุขสวัสดิ์ คลิปที่แล้วที่ลงไปนะครับผมถ่ายไว้หลายวันแล้วล่ะที่ลงไปเมื่อเช้านี้ ไปสุขสวัสดิ์นะครับรับงานสุขสวัสดิ์ไปขึ้นสะพาน ภูมิพลนะครับ ไปลง พระรามสามนะ เตรียมเตรียมเงินไว้จ่ายค่าทางด่วน มีเหรียญนะครับเราก็ต้องใช้เหรียญ ห้าสิบบาทนะครับค่าทางด่วน เสาเต็มเลยนะครับนี่ ยังไม่รู้ว่าจะออกมารูปแบบไหนนะครับ เสาฝั่งทางด้านขวานี่น่าจะเป็น คานนะครับเป็นคานคู่นะ เป็นคานที่น่าจะเป็น ชั้น ชั้นที่สามที่ไปเชื่อมกับถนนพระรามสองนะครับส่วนทางด้านซ้ายนี่ จะเป็นคานเดี่ยวนะครับ รถกำลังเยอะเลยนะครับ สิบโมงสี่สิบนาที กลางเดือนอีกแล้วนะครับสำหรับเดือนพฤษภาคม ไวมากนะครับนี่ก็เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะ เข้าสู่ฤดูฝนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ จากด่านดาวคะนองนะครับไปขึ้นสะพาน รามเก้านะครับ ระหว่างเสาสองฝั่งนี้นะครับมีพี่น้องบอกไว้นะครับว่า เขาไม่ได้เทคานนะครับ ไม่ได้ใช้แบบเทคานนะเขาจะใช้แบบเป็น คานที่เป็นกล่องกล่องเป็นสำเร็จรูปนะครับมา มาประกอบเอานะ เนี่ย เขาไม่มีแบบนะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย ไม่เหมือนถนนพระรามสองนะครับเขาจะมีแบบเทคานเลยใช้รถปูนมาเทเลยนะครับ ตรงนี้เขาจะใช้เป็นกล่องสำเร็จนะ มาต่อต่อกันนะครับใส่ เป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะครับที่ทำแบบนี้เห็นพี่น้อง เอฟ ซี บอกไว้นะครับ จะทนทานแข็งแรงหรือเปล่านะครับก็ไม่รู้นะ ดูแล้วก็แน่นสนิทดีนะ ทางด่วนสามชั้นนะครับ ชั้นล่างก็จะเป็นทาง ปกตินะครับถนน จอมทองบูรณะนะครับที่วิ่งอยู่ด้านล่างนะ พื้นที่ที่เดียวส่วนเดียวนะครับมีทางรถวิ่งได้ ตั้งแต่ชั้นล่างมาชั้นบน แล้วก็ ชั้นสองนะครับแล้วก็ไปชั้นสามด้านบน มาตรงนี้ก็มาตัดกับถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ทางด่วนตัดกับเส้นทางรถไฟฟ้านะครับสายสีม่วงนะ วันนี้วิ่งสบายนะครับรถไม่ติด
ตรงไปเรื่อยๆอีกหนึ่งกิโลเมตรจากนั้นเลี้ยวซ้ายออกจากทางต่างระดับมุ่งหน้าสู่ถนนพระรามเก้า
ตอนนี้ก็ขึ้นสะพานพระรามเก้านะครับ ด้านขวาก็สะพานทศมราชันนะ เริ่มจะมีแดดแล้วนะครับ
อีก สี่ร้อย เมตรเลี้ยวซ้ายออกจากทางต่างระดับมุ่งหน้าสู่ถนนพระรามเก้า
รถไม่ค่อยเยอะนะครับวันนี้บนสะพานนะ
อีก สองร้อย เมตรเลี้ยวซ้ายออกจากทางต่างระดับ
วันพฤหัสนะครับโรงเรียนก็เปิดเทอมแล้วนะ เมื่อวานนี่ผมวิ่ง วิ่งงานนะครับเห็นนักเรียนเลิกเรียนนี่โหหน้าโรงเรียนนี่ รถติดนะครับ
อีก สามร้อย เมตรใช้ทางร่วมฝั่งขวาเข้าสู่ทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกตะวันตก อีก หนึ่งร้อย เมตรใช้ทางร่วมฝั่งขวา เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปทางถนนพระรามเก้า ตรงไปทางถนนพระรามเก้าอีก เก้า กิโลเมตร
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ